ถามมาใช่ไหมว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่ แล้วก็จะทำแกงหมูบะช่อกับมะระกับผักกาดดอง หมูบะช่อ 200 กรัม เอารากผักชีกระเทียมพริกไทยตำนะครับ แล้วใส่เข้าไปในหมูบะช่อ ใส่เกลือพริกไทยนิดนึงมันได้มีกลิ่น น้ำเนี่ยมันเป็นน้ำซุปที่เราทำเองจาก โครงไก่ 1 ลิตร ต้มให้มันเดือดก่อน พอน้ำเดือดแล้วท่านผู้ชมก็หรี่ไฟลงนิดนึงนะ หมูบะช่อเขาทำกันอย่างนี้ เอาเข้าไปใส่ในนี้ ไม่ต้องทำเป็นแผ่นนะ เนี่ยบะช่อ เห็นนะครับทำอย่างนี้ครับ พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็เอาผักกาดดองก็ราวๆ200 ตอนนี้ก็ปรุงรสซะ ต้องใส่น้ำตาลนิดหนึ่งพริกไทยขาวนิดหนึ่งใส่ซีอิ๊วเข้าไป แล้วเสร็จแล้วใส่มะระเข้าไปอย่างนี้โรยด้วยต้นหอมเสร็จแล้วครับ ลองทำดู ตอนนี้หัวมาลายมี private sale ครั้งที่ 48 ลดสุดๆ 50% ที่ Zebra Shop ทั่วประเทศ ลดถึงวันที่ 7 กันยายน แคปหน้าจอติดโลโก้งาน แคปแล้วมาซื้อหัวมาลายที่ช็อป ยอดต้อง 555 ขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์จับฉลากของรางวัลนะครับ แล้วก็บอกเขาด้วยนะ ว่ามาจากช่องเชฟหมึกแดงด้วยนะครับ